มาอีกแล้วครับ ตำนานทันโลก ช่วง คุยสั้นๆ วันละเรื่อง
Okay.
ทน คือเขาใหญ่ถิ่นไพรพนา ถิ่นสัตว์สา ราเริง ล่องลอยมีเสรี มีเกสรร่อนความงดงาม
ท่านผู้ชมครับ รายการตำนานทันโลกจะพาท่านผู้ชมต่อนะครับ
ตามความ
ไปดูที่ช่วงผมไปสำรวจเขาใหญ่ เอ่อเขาใหญ่นี่มันมีมนต์เสน่ห์ท่านผู้ชมครับ ถ้าเราไปเนี่ยขับรถไปคนเดียวหรือมีเพื่อนไปก็เรื่องดีครับ แล้วก็สังเกตนะครับท่านผู้ชมครับ ข้างทางเนี่ยมันก็จะมีฝูงลิงออกมาข้างทาง เขาก็จะมาขออาหารจากเรา ฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งบอกว่าอย่าให้เด็ดขาด ถ้าการให้อาหารลิงแล้วเนี่ยความเคยชินเขาเนี่ยเขาก็จะมาขอทุกวัน พอขอทุกวันแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้น ปรากฏว่าฝูงลิงหลายๆตัวที่ถูกรถเนี่ย ชนแล้วก็เสียชีวิต นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวดูช่วงต่อไปครับ สนุกสนานครับ รายการตำนานทันโลก ผู้ชมครับ ผมมาจุดที่ให้ท่านผู้ชมเห็น ภาพว่า ผมเนี่ยมาที่เขาใหญ่ มาทุ่งเรียกว่าเลี้ยงสัตว์หรือว่ามีหญ้าแล้วก็โดยเฉพาะเขาเรียกว่าโป่งโป่งดินเนี่ยนะฮะเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่สัตว์ต้องต้องต้องกินที่เรียกต้องใช้แร่ธาตุเหล่านี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านเห็นของจริงแล้วครับซ้ายมือของผมเนี่ยเห็นไหมฮะ นั่นคือกวางที่เขากำลังกินโป่งดิน จะเห็นได้ว่าเขาใหญ่เนี่ยสัตว์ทุกชนิดที่มาที่นี่หนึ่งมีแหล่งน้ำ สองมีโป่งดิน ซึ่งมีเกลือแร่ธาตุต่างๆที่สัตว์ในเขาใหญ่เขาจะต้องลงมา บังเอิญผมโชคดีครับผมขับรถมากลางทางก็เห็นตรงนี้นะครับเห็นภาพของกวางนะฮะซึ่งกำลังกินโป่งอยู่นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับนี่แหละครับนี่คือรายการตำนานทันโลกครับ ท่านผู้ชมครับเป็นไงครับ สภาพสิ่งแวดล้อมของธรรมชาตินั้นมันน่าสนใจมาก สัตว์ป่าทุกชนิดนะฮะมีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะมีป่าไม้นะครับแล้วก็มีน้ำมีอากาศอาหารก็คือพืชทุกชนิดอยู่ในป่า ท่านผู้ชมครับผมมาถึงตรงนี้แล้วจะบอกท่านผู้ชมว่าผมกำลังจะไปที่ผาเดียวดาย เห็นกวางแม่ตัวนึงเชื่องมาก เขาอยู่กับเจ้าหน้าที่นี่นานละจนกระทั่งชินและเขาไม่ใช่ว่าเป็นศัตรูกัน กวางก็ไม่กลัวคนคนก็ไม่ต้องกลัวกวางก็เลยอยู่ด้วยกันได้นี่แหละครับคือธรรมชาติที่ทุกคนนั้นใฝ่หา รายการตำนานทันโลกนั้นเราพยายามเสาะหาเวลาและก็เรื่องราวต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ถนนหนทางการท่องเที่ยวนั้นท่านจะต้องศึกษาครับขับรถไปเนี่ยจะเห็น ถนนลาดชันเราก็ต้องระมัดระวังขับรถแบบต้องระมัดระวังเรากำลังมาถึงที่ผาเดียวดายเราจะให้ท่านผู้ชมไปดูที่ว่าผาเดียวดายมันเป็นยังไง นี่แหละครับผาเดียวดายเกิดขึ้นซึ่งมันเป็น หินผาที่มันลาดชันมากแล้วก็ยื่นไปในบนอากาศเนี่ยเรียกว่า ถ้าใครหลุดตรงนั้นก็เป็นว่าจบเลยนะครับแล้วก็คงจะทราบแล้วครับมีข่าวคราวว่ามี หนุ่มน้อยคนหนึ่ง เสียชีวิตที่นี่คงจะทราบข่าวนะครับเอาละครับ ความชุ่มชื้นของป่าไม้เนี่ย มันทำให้บรรยากาศพืชทุกชนิดอยู่ที่เนี่ย มันอยู่อย่างมีความสุข ชุ่มชื้นอากาศ มันสุดยอดมากโดยเฉพาะมอสเห็นไหมครับมอสมันจะขึ้นกับ ต้นไม้กับหิน โดยดอกไม้ต่างๆเนี่ยเขาก็จะงามสะพรั่ง เอานี่แหละครับอันนี้น่าอันตรายเขาบอกว่ามีเส้นเหลืองห้ามเลยครับ คนคนนี้ก็บอกผมอยากดูครับอ้าวดูได้ครับแต่ระมัดระวัง <laughs> เขาบอกว่าสุดยอดเสียวจริงๆเสียวมากๆนี่แหละครับคือส่วนหนึ่งที่ผมกำลังจะให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเราไปเที่ยวต้องระมัดระวังอย่าประมาทนี่แหละครับคือผาเดียวดายที่ทุกคนอยากจะไปดูว่ามันเดียวดายอย่างไรคนนี้ไงครับเดียวดายที่สุดครับครับติดตามรายการตำนานทันโลกต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ